เป็นคู่ที่เรียกว่าสวีทกันมากๆ แล้วก็ภาพพรีเวดดิ้งเขานะต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลย
น่ารักมากค่ะ
ค่ะ
อ่ะอีกคู่หนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นอีกข่าวที่สองสามวันนี้หลาย ๆ คนเนี่ยนะคะ สนใจกันมากๆเลยนะคะ ก็คือคู่ของน้องแจงกับพี่แจ๊สชวนชื่นของเราคุณอยู่ในเหตุการณ์กันสองคนยังไงคุณ
เกิดอะไรขึ้นฮะ
คือคือไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตลอดเวลาแต่ก็ได้รู้เรื่องของคู่นี้ตลอดตลอด
เล่าสิ ยังไง
เป็นยังไงอะคุณ
เอาล่าสุดก่อนกันละกันนะคะคุณแจงเนี่ยนะคะได้โพสต์คลิปค่ะเป็นคลิปของลูกสาวคนเล็กน้องแตงไทยนะคะตามพ่อกลับบ้าน
อ่ะ ค่ะ โอ้โห
เอา
เออเขาก็อวดความน่ารักปนฮาของลูกไปนะ
อ่ะ
อือหือ
คะแล้วล่าสุดก็ยังมีโพสต์ข้อความอีกคำมั่นสัญญาในวันแต่งงานพร้อมแท็กหาสามีโดยขีดเส้นใต้เน้นประโยคนะว่าผมไม่มีคนอื่นอันนี้สำคัญที่สุดครับแล้วก็เขียนแคปชั่นเพิ่มอีกว่า
เออ เออ เออ
อ่า
สามีลืมสัญญาที่ให้กันไว้ทำเอาหลายคนสงสัยเลยสิเอ้า
เอา
ไปดูคลิปก่อนไหมไปดูคลิปเจ้าแตงไทยก่อนไหมว่าเป็นยังไงอ่าไปดูคลิปกันค่ะ
เกิดอะไรขึ้น ค่ะ
โตแล้ว น่ารักเชียว
น่ารักอ่ะทำไมเสียงไม่มาเสียงมาไหม
เสียงไม่ม
เสียงไม่
เสียงไม่
า
มาเสียงไม่มา
มาเสียงไม่มา
เดี๋ยวขอแก้ไขเสียงก่อน
อ่ะ
ระหว่างแก้ไขเสียงนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวให้ฟัง
เล่าเลย
อ่ะอ่ะคุณเล่า
ล่าสุดเห็นบอกหลายคนก็แบบว่าพอโพสต์อย่างเงี้ยหลายคนก็แบบเฮ้ยเอาอีกแล้ว
อ่ะ เอาอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
แจ๊ดก่อเรื่องอีกแล้วเปล่า
แจ๊ดเอาอีกแล้ว
คือก่อนหน้านั้นมันมีเรื่อง
สาลี่สุพรรณหรือเปล่า
มันมีหลังจากสาลี่สุพรรณ
แล้วก็มันมีอะไรอ่ะหมูยอ
หมูยออุบล
โมยาอุบล
อุบล โอ้สายนี้ก็เป็นสายกินเหมือนกันเนาะ
เออนะ
เออใช่
เออเห็นบอกตอนหลังในคอนเสิร์ตอุบลไม่มีเลยนะ เพราะว่าเขาเรียกแพงเมียไม่ให้ไป <laughs> หลายคนก็บอกเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ
เออ
หลายคนก็บอกว่าที่ผ่านมาอันนี้ใครเป็นคนโพสต์
เออคุณแจ๊ดให้สัมภาษณ์
แจ๊ดโพสต์แจ๊ดให้สัมภาษณ์นะบอกว่าที่ผ่านมานะคะ
อ่าแจ๊ดให้สัมภาษณ์
เคยนอกกายแต่ไม่เคยนอกใจ
แปลว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวหยุดก่อนนะคำเนี้ยเคยนอกกายแต่ไม่เคยนอกใจแปลว่าอะไร
ฮะ ต้องถามพี่หนิงว่ามันคืออะไรก่อน
เอาอีกแล้วโยนมาทางนี้ละต่ออ่านต่อ
<laughs> อ่ะ
อ่านต่อ
อ่ะ ค่ะ
อ่านต่อ
เขาบอกว่า <laughs> คือซึ่งมันเป็นครั้งแรกแล้วผมก็ผิดแค่ครั้งเดียวเราก็พร้อมให้คำมั่นสัญญากับเขาไปแล้วว่าเราจะไม่ทำอีกคนเรามันผิดกันได้อะผิดได้ครั้งเดียวเราก็ปฏิญาณตัวเองแล้วว่าสัญญาว่าจะไม่มีอีกแล้วจะไม่เกิดขึ้นอีกซึ่งพูดออกมาเราก็มั่นใจด้วย
เออ อ่า อ่า
นี่ระหว่างที่เป๊กอ่านของแจ๊ดนะ
ค่ะ
ไอ
ผิดผิดครั้งเดียวพี่หนิงเข้ามากระซิบทำไมของเขาผิดครั้งเดียวของไม่ของเราหลายครั้งจังวะเนี่ย
ไอ้พวกเนี่ยพิธีกรรายการเนี่ยไว้ใจใครไม่ได้สักคนเลยรู้ป่ะ
เนี่ย
นะส่วนคลิปเรื่องที่ลูกพูดนะคะเขาบอกว่าเป็นฝีมือของภรรยาก็
เออ เออ
ค่ะ
คือให้ตามพ่อกลับบ้านเพราะว่าภรรยาก็ไม่พูดเองนะคะให้ลูกพูดแทน
เออ ตามพ่อกลับบ้าน อืม
สรุปเขามีอะไรกันไหม
ไม่มีเขาไม่มี
เอาลึกๆไม่มีคือก่อนหน้านี้เอาที่ยอมรับเลยนะแจ๊สเคยยอมรับว่ามีเกเรมีนอกลู่นอกทาง
ไม่มีไม่มี อืม อืม
ณตอนก่อน
แต่แต่สำนึกผิดมากๆแล้วก็ภรรยาก็ให้อภัยแล้วตอนนี้กลับมาคบกันรักกันเหมือนเดิมแต่ว่าคู่นี้เขาต้องมีแบบฟัดกันไปฟัดกันมาถึงจะสนุก
อ่า อ่า
ล่าสุดไปถ่ายรายการกับเขามา
อืม
รายการยืนหนึ่งได้ถึงสามก็ไม่เห็นเขามีปัญหาอะไรนะก็เห็นเขามาด้วยกัน
รักกันด
เอาเป็นว่า
ี
อ่า
คู่นี้ confirm นะคะว่าไม่มีปัญหาอะไรกันแน่นอนนะคะของเราก็ไม่มีอะไรค่ะขอบคุณข่าวจากสนุก
แล้วของเราล่ะ confirm
ดอท คอม นะคะคุณผู้ชมค่ะ
<laughs> โอ้
ดูคุยแซบโชว์เสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ